วิรูปักเขหิมิมิตังมิตังเอลาปะเทหิมิจะพายาปูเตหิมิมิตังมิตัง กันหาโคตามะเกหิจะอัปปาทะเกหิมิมิตังมิตังทิปาทะเกหิมิ จตุปะเทหิมิมิตังมิตังพหุปะเทหิมิมามังอัปปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมาบังจตุปะโทหิงสีมามังหิงสีพหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัททาลานิปาสันตุ มากิติปาปมาขมา อัปปมานุพุทโธอัปปมานุธัมโมอัปปมานุสังโฆปมานาวันตานิสิลิงสปานิอาหิวิธิกาสตปฏิอุณานาภิสารภูมูสิกากตามิลักขากตามิปาลิตาปฏิกามาตุภูตานิสุหังนโมภควโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
สา
สา ธุ